Part ที่ 1 ตรึงใจ จนต้องฉุด บทที่ 1 ฉุด 8 ปีต่อมา กรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับไหล แสงสีเสียงยามค่ำคืน หลอกล่อให้นักท่องเที่ยวราตรีออกมาเริงระบำหาความสุขสำราญ หลงไหลไปในของนอกกายที่สร้างแต่ทุกข์มากกว่าสุข บนท้องถนนใหญ่ใจกลางเมือง ปรากฏรถยนต์ลีมูซีนคันใหญ่สุดหรูแบบกันกระสุน ความยาวของมันมากกว่าขนาดรถธรรมดาหลายเท่านัก สีดำทะมึนทำให้มององอาจเยี่ยงนักล่า มันวิ่งไปตามท้องถนนด้วยความเร็วคงที่ ด้านหน้าและด้านท้ายของรถคันใหญ่ ถูกประกบด้วยรถ SUV ข้างในนั้นมีชายผิวขาว รูปร่างสูงใหญ่ คันละ5 คน พวกเขาคือมือดีที่รับใช้เจ้านาย ผู้มีนามว่า คิม บอสกา จะถึงหรือยังวิล จะถึงแล้วครับ แค่ได้ยินเสียงที่เปล่งออกมา ใจของคนขับรถพ่วงบอดี้การ์ดนั้นก็สั่นไปทั้งร่าง เท้าเหยียบคันเร่งไปจนสุดกำลัง หญิงผู้ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังและดื่มเหล้าเพียงลำพังก็คือเจ้านายของเขา อีกฝ่ายไม่ชอบรอ ชีวิตเหมือนวิ่งอยู่ตลอดเวลา คิมคือนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลติด1 ใน 10ของโลก และเป็นเจ้าแม่เพย์เกิร์ลที่มีชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่วโลกเช่นกัน รถทั้ง3คันจอดลงพร้อมกัน ไม่นานนัก วิวจึงรีบวิ่งมาเปิดประตูให้นายสาว ครั้นแล้วจึงถอยออกมาแล้วก้มหน้า ยามเมื่อเจ้านายอารมณ์ไม่ดี ไม่ว่าใคร ก็เข้าหน้าไม่ติดเลย หญิงที่วิวเรียกว่าเป็นนายก้าวลงมาจากรถ รองเท้าส้นเข็มสีน้ำเงินแบรนด์ดัง อวดโฉมก่อนออกมา ราคาของมันนั้นไม่ต้องพูดถึง แพงยิ่งกว่ารถยนต์คันเล็กเสียอีก เธอผู้นี้สูงประมาณผู้ชาย รูปร่างภายนอกดูบอบบางเหมือนผู้หญิงทั่วไป แต่หากได้ลองประมือกับเธอในสนามมวย หรือสนามยิงปืนแล้ว ก็ต้องให้รีบเปลี่ยนความคิดที่ว่า คิมบอบบางแค่รูปลักษณ์ เพราะหากแต่ฝีมือนั้นฉกาจเขาคันหน่วยทหารที่แกร่งที่สุดในโลก คิมออกมายืนเต็มความสูง 182 เซนติเมตร รัศมีนั้นทอประกายดั่งราชินีผู้เก่งกาจ ดวงตาสีฟ้าคราม เผยความดุดัน ยามเมื่อเยื้องย่างก็ราวกับนางพญาผู้ทรงอำนาจ ด้านหน้านั้นคือรถคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่กลางถนน มีชายสองคนออกมายืนอยู่ด้านข้างด้วยใบหน้าซีดเผือด หนึ่งเป็นคนขับรถ อีกหนึ่งเป็นชายแก่คลาวพ่อ เมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาหา พวกเขาจึงนั่งคุกเข่าลง แล้วพนมมือไหว้ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ชายแก่ไหว้ น้ำตาหลากไหลออกมา เพราะกลัวความตาย แสงไฟต้องกระทบหน้าของหญิงสาวผู้นั้น ยิ่งส่งผลให้หล่อนดูน่ากลัวขึ้นไปอีก ดวงตาดุดันจ้องเขาอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อ ริมฝีปากที่ฉาบทาลิปสติกสีแดงก่ำ มองดูแล้วยิ่งคล้ายกับเลือด ฉันเคยเตือนแกแล้วนี่ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ เอามันไปลงโทษให้หลาบจำ ชายร่างสูงใหญ่ย่างสามขุมเข้ามาหาชายแก่คลาวพ่อ จากนั้นจึงหิ้วปีกออกไป เหลือแค่เพียงความเงียบทั่วบริเวณ ใต้ลงไปนั้นคือแม่น้ำใหญ่ สถานที่แห่งนี้คือใต้สะพานเปลี่ยว มือขาวยกขึ้น อันหมายถึงว่าไล่ให้ทุกคนออกไปจากที่นี่ เหลือเพียงคิม และผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในรถของชายแก่คลาวพ่อ ผู้หญิงตัวสูงเดินเข้าไป เคาะกระจก เพื่อเรียกใครบางคนออกมา ดวงตาสีฟ้าของคิมดุคล้ามอย่างน่ากลัว อารมณ์ก็เปรียบเหมือนทะเลที่ไร้ความสงบ มันบ้าคลั่งและดีเดือดได้ทบเท่าพันทวี คิมเคาะประตูอีกครั้ง เมื่อคนด้านในไม่ยักออกมาคุยกัน เป็นเพียงไม่กี่ครั้งที่ต้องเสียเวลารอใคร เพราะในชีวิตนี้ คิมเกลียดการรอคอยอย่างที่สุด เมื่อรอแล้วไม่สำฤทธิ์ผล หมัดหนักๆจึงอัดเข้ากับกระจกของรถยนต์ เสียงดังเปรี้ยง และนั่นส่งผลให้มันแตกละเอียด ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งดังออกมาจากด้านใน ออกมา เสียงสั่งเย็นๆของคิม พร้อมกันนั้น ร่างสูงก็เตรียมเงื้อจะชกอีกครั้ง ทว่าก่อนที่จะได้ประทับหมัดลงบนกระจก ผู้หญิงบ้าดีเดือดก็ยอมถอยออกมาซะก่อน เพราะคนในรถยินยอมเปิดประตูออกมาแล้ว ร่างนั้นแสนบอบบาง สูงแค่160 เซนติเมตร ดวงตาของหญิงคนนั้นกลมโต หากว่าในยามปกติมันคงดูสวยงามราวกับพระจันทร์ แต่ตอนนี้มันเปี่ยมล้นไปด้วยความหวาดกลัว ผิวของเธอขาวราวหยวกกล้วย ดวงหน้าของเธอหวานปานน้ำผึ้ง เสื้อที่สวมก็แค่ชุดเดรส ราคาหลักร้อย หากแต่ต้องจำยอมรับจากหัวใจเลยว่า เธอผู้นี้งดงามล้ำค่า ราวกับเพชรหายาก อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ เสียงหวานร้องขอ ข้าวหอมนั่งลงคุกเข่าต่อหน้า ผู้ที่เธอเคยเรียกว่า คุณคิม ดวงตากลมโตสะท้อนความหวาดกลัวและรู้สึกผิด มือยกไหว้อย่างสั่นเทา ร่างกายล้มลงอย่างห้ามไม่ได้ ข้าวหอมร้องไห้ปานว่าจะขาดใจตายต่อหน้าคิมบอสกา อะไรกัน ทำไมกลัวฉันขนาดนั้น คล้ายไม่ใส่ใจต่อเหยื่อของตน หากแต่หัวใจนั้น คิมรู้สึกสาแก่ใจนัก ดวงตาสีฟ้าคลามจ้องอีกฝ่ายไม่ลดละ สายตาพึงพอใจเมื่อยามข้าวหอมมาสยบแทบเท้าของตัวเอง คุณคิมคะ ฉันขอโทษค่ะ หยาดน้ำตาร่วงกราวราวกับน้ำตก หลั่งไหลออกมา ราวกับความรู้สึกที่ได้ตั้งใจกล่าวออกไป หรอ ขอโทษหรอ กระแสเสียงเยือกเย็นกล่าว ไม่มีแม้แต่ความสงสารให้กับคนตรงหน้า มือใหญ่รวบเอาร่างบางของข้าวหอมฉุดขึ้นมา ยามเมื่อได้ปะทะหน้ากันซึ่งหน้า บังเกิดความขุ่นข้องหมองใจ คิมมองเห็นแต่ความหวาดกลัวของคนตัวเล็กกว่า กล้าเหลือเกิน ที่เหยียบย่ำหัวใจของคิมเหมือนของไร้ค่า แล้วตอนนี้มาทำยกมือไหว้ขอโทษ อีกทั้งยังขอความเห็นใจเช่นนั้นเหรอ อย่าคิดว่าเธอจะหนีรอดจากฉันได้ มันนี่ ตลอดระยะทางที่นั่งรถคันใหญ่กลับมา ข้าวหอมเอาแต่ซุกหน้าที่มุมของโซฟา ดวงหน้าหวานยามนี้ทั้งหวาดกลัวและตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิต ด้วยไม่คิดว่าคิมจะกระทำการอุกอาจถึงเพียงนี้ ข้าวหอมปลายตามองเขาอย่างสำรวจ ทว่าพอเห็นสายตาดุดันจ้องมา เธอก็ต้องรีบเบือนหน้าหนีไปโดยไว ก่อนจะขยับเข้าไปชิดในมุมให้มากที่สุด รถหยุดสักช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นจึงเคลื่อนต่อไป พลันกระจกของรถยนต์ก็เปิดออก ภาพที่เห็นเบื้องหน้า ทำเอาข้าวหอมถึงกับอ้าปากค้าง สิ่งนี้ไม่ใช่บ้าน แต่หากน่าจะเรียกว่าคฤหาสน์หรือพระราชวังมากกว่า ยิ่งเมื่อต้องแสงไฟที่ประดับประดายามค่ำคืน ก็ให้รู้สึกราวกับอยู่บนสวรรค์ชั้นวิมาน ทุกอย่างสวยงาม จนข้าวหอมอ้าปากค้างตะลึง นี่มัน อาณาจักรของตระกูลบอสกา ข้าวหอมเคยเห็นมันในนิตยสารบ่อยๆ รถยนต์จอดลงที่ทางเข้าคฤหาสน์ หากแต่ผู้หญิงที่โดนเขาจับมากลับนั่งนิ่งไม่ไหวติง คิมเองก็ยังดื่มเหล้าไม่ยอมหยุดเช่นกัน ดวงตาคู่คมนั้นเอาแต่ชำเลืองมองสาวหน้าหวานเป็นระยะ จนเมื่อกระดกน้ำสีอัมพันเข้าปากหมดแล้ว หญิงร่างสูงจึงก้าวลงไปจากรถ ก่อนที่จะต้องค้อมศีรษะ แล้วสั่งเสียงเย็น จะลง หรือไม่ลง ดุดันและเด็ดขาด ขนาดวิลยังถอยห่างออกมาเมื่อได้ยินความคมของเส้นเสียง ชายหนุ่มผิวขาวกลืนน้ำลายลงคอ เขาไม่เคยคิดเลยว่านายของเขาจะกล้าฉุดผู้หญิงกลับมาบ้าน เท่าที่ติดตามรับใช้คิมบอสก้ามา ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่ปฏิเสธนายของวิลได้ คุณคิมบันดาลให้ได้ทุกอย่าง ครั้นจะบอกว่าเป็นผู้หญิงมีลูกให้ไม่ได้ ก็ต้องรีบแย้งว่าเทคโนโลยีนั้นก้าวไปไกลแล้ว ไวท์เมดิคอลโด่งดังไปทั่วโลก ไวท์เมดิคอลทำให้ผู้หญิงสามารถมีลูกด้วยกันได้ ส่วนกฎหมายเมืองไทย ตอนนี้ก็ผ่านการรับรองการสมรสในเพศเดียวกันแล้ว สิทธิทุกอย่างนั้นไม่ได้ต่างจากชายหญิงเลย และนั่นละ เมื่อทุกอย่างเอื้ออำนวย คิมบอสกาเลยกลายเป็นที่หมายปองของเหล่าคุณนายคุณหญิงที่มีลูกสาวในวงสังคมชั้นสูง คิมสั่งให้วิวไปพักผ่อนได้แล้ว ในขณะเดียวกัน ดวงตาสีฟ้าคลามก็จ้องเขม็ง ผู้หญิงผมทองไม่ชอบใจ เมื่อเจอแววตาของเหล่ากาดที่เอาแต่มองคนใหม่ในรถยนต์ ต้องรอไปถึงชาติหน้าเลยไหม ดวงหน้าคมคล้าม ก้มแล้วมองร่างบางในรถยนต์อีกครั้ง นึกโมโหคนที่ทำให้คิมรอมาตลอด ก่อนจะเข้าไปในรถ แล้วฉุดข้าวหอมออกมาจนได้ เธอสั่งให้ข้าวหอมเข้าไปในบ้าน เดินนำออกไปก่อน หากแต่ก็ต้องหัวเสีย เมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมตามมา คิมตัดสินใจหมุนตัว แล้วกลับมาตวัดอุ้ม เอาอีกคนไว้ในอ้อมกอด ต่อจากนั้นจึงเดินเข้าบ้านไปด้วยหน้าตาที่ไม่สบอารมณ์นัก เคยเป็นใบ้ยังไง ข้าวหอมก็คงจะเป็นใบ้เหมือนเดิม พลันเกิดอาการแตกตื่นตกใจของคนในบ้าน บรรดาภรรยาของบิดาพากันลุกขึ้น แล้วยืนตะลึงมอง สายตาทุกคู่เอาแต่อยากรู้ว่า ผู้หญิงในอ้อมกอดของคิมบอสกาเป็นใคร เพราะตั้งแต่พวกหล่อนเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่เคยเห็นแม้สักครั้งที่นายใหญ่ของบ้านคนใหม่จะทำอย่างนี้ แน่นอนความเจ้าชู้ของคิมบอสกาขึ้นชื่อลือชา ทว่ากลับไม่มีผู้หญิงคนไหนได้ติดตามคิมมายังวิมานหลังงามแห่งนี้เลยสักคนเดียว คุณคิมคะ นี่มันเรื่องอะไรกัน หญิงผู้นี้มีชื่อว่า แม่หนึ่ง นั่นหมายถึงเป็นภรรยาน้อยของพ่อลำดับที่หนึ่งนั่นเอง หล่อนอายุมากกว่าคิม2 ปี เข้ามานี่ครั้งแรกตอนที่นายคนใหม่ของบ้านไม่อยู่ หากแต่ไปเรียนต่อที่อเมริกา ดวงตาของแม่หนึ่งนั้นเจือแววของความอิจฉา ไม่มีใครที่ไม่อยากปฏิบัติคุณคิม ด้วยว่าอีกคนนั้นขึ้นเป็นนายใหญ่ของตระกูลบอสกา ส่วนบิดาก็ป่วยกระเสาะกระแสะ ร่างกายของชาวไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ด้านคนถูกถามตวัดสายตาดุด้วยความไม่พอใจ ไอเยือกเย็นแผ่กระจายอย่างน่ากลัว เป็นอันรู้กันว่าห้ามถาม ถ้าคิมอยากพูดจัดแจ้งไปเอง เสียงเด็ดขาดและทรงอำนาจสั่งให้ทุกคนออกไปให้หมด เส้นเสียงหนักแน่นดุจหินผา ในราตรีนี้ คิมไม่อยากให้ใครอยู่รกหูรกตา หากว่านายใหญ่ของบ้านสั่งแล้วนั้น ทุกคนจะต้องทำตามคำสั่ง ห้ามมีข้อโต้แย้ง หญิงทั้งสามที่ยังคงสาวและสวย ผู้เป็นภรรยาน้อยของบิดา จึงพากันค้อมศีรษะ แล้วเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ บัดนั้นก็เหลือแต่ห้องโล่งที่แสนกว้างใหญ่ ที่ถูกประดับประดาให้สมฐานะของตระกูลบอสกา เครื่องเรือนทุกชิ้นสั่งมาจากต่างประเทศ นักออกแบบตกแต่งภายในทำให้เหมือนกับอยู่ในพระราชวังก็มีปาน งดงามจนข้าวหอมตะลึงตะลาน อย่าหนี คนสั่งก็เอาแต่สั่ง ส่วนคนเงียบ ก็ยังคงเงียบอยู่อย่างนั้น เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ช่างดูอึดอัดนัก เมื่อวางร่างของข้าวหอมลงบนโซฟา คิมก็คว้าแขนของคนตัวเล็กเอาไว้ แล้วนั่งตามลงไป ใบหน้าคมคายดุดัน จนอีกฝ่ายหวาดกลัว กล้าไปขายตัวให้คนอื่นอย่างนั้นหรอ ผู้หญิงที่ชื่อข้าวหอมคนนี้บังอาจเหยียบหัวใจของคิมบอสกาแล่นไปเสนอร่างกายให้คนอื่น ส่วนไอ้แก่นั่น คิมสั่งให้คนไปบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับข้าวหอม หากแต่มันไม่ยอมฟัง จนกระทั่งคิมต้องเร่งนัดกับผู้บริหารของเยอรมันให้เร็วขึ้นมา1 วัน เมื่อเรียบร้อยธุระจึงตรงดิ่งกลับมายังเมืองไทยทันที ข้าวหอมได้แต่ร้องไห้ นึกอดสูในหัวใจของตัวเองนัก เป็นอย่างที่คิมกล่าวมา ไม่ใช่แค่คุณคิมที่ผิดหวังในตัวเธอ หัวใจของข้าวหอมดวงนี้ก็รู้สึกผิดและละอายเช่นกัน ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงหายวับไป เมื่อต้องแลกกับคำว่าจำเป็น ข้าวหอมไม่ได้อยากทำเท่าไหร่นัก แต่เมื่อเข้าตาจนและมีข้อเสนอที่ดี เธอเองก็ต้องยื่นมือรับเอาไว้ ดวงตาแดงช้ำ มองศพคนคุ้นเคย อดีตนั้นผ่านมาแล้วถึง8 ปี ข้าวหอมไม่กล้าอาจเอื้อมกลับไปคบหากับเขาหรอก ปล่อยข้าวหอมไปเถอะนะคะ หญิงสาวทรุดตัวนั่งลงบนพื้นกระเบื้องราคาแพง ยกมือพนมไหว้ทั้งน้ำตา นั่นคือทางเดียวที่ข้าวหอมจะแก้ปัญหาในชีวิตได้ ก่อนที่ร่างบางจะก้มลงกราบที่เท้า ชะรอย คิมคงจะเกลียดเธอเข้ากระดูกดำ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ยกเท้าหนีกันไป ถ้าอยากขายตัวมากนัก ก็มาขายให้ฉันนี่